ใช่อยู่ดอก มันใกล้งามเองคอยระยะห่างถึงก็ทั้งล่างทำกัน อ๋อเอามาเที่ยวสิตึกอันนั้นมานำ
สวัสดีครับ วันนี้ ที่สกลนครนะครับอำเภอเจริญศิลป์นะครับผม <laughs> ปลูกหญ้าแฝกครับ พื้นที่ หนึ่งพัน ไร่ครับผม
พันไทย ไก่จะเนาะ
หญ้าแฝกหนึ่งล้านต้นครับ วันนี้เริ่มงานวันแรกครับผม ปลูกหญ้าแฝก ป้องกันดินสไลด์ครับ โรงงานแป้งมันนะครับ Divine Starch นะครับ นี่เป็นบ่อเก็บน้ำครับผม วันนี้เริ่มงานครับวันแรก ปลูกหญ้าแฝกต้นแรกหนึ่งแสนต้นนะครับ
ไม่ใช่ซ่อมมาโดนจีนแห่งใส่เกือบดีดีซะ
หลุมละสองต้นห่างสิบเซนครับ นี่ พื้นที่ลาดชันอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ ก็จะปลูกอยู่ที่หกแถวนะครับ อากาศดีมากครับวันนี้ฝนตก ต้อนรับเลยครับ มาปุ๊บตกปั๊บครับผม นะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับ ใครที่จะปลูกหญ้าแฝกครับผม ลักษณะการปลูกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปลูกเป็นชั้นนะครับผม ค้าที่อยู่ แถวสกลนครนะครับ เจริญศิลป์นะครับ แวะมาชมได้ครับ เดี๋ยวจะ แปะตำแหน่งไว้ที่ ใต้คลิปนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม
แต่ผมบ่ตกแต่บ่ได้ เชื่อว่าบ่เกี่ยมเดี๋ยวบ่ บ่เข้า
<laughs>
บอกมอชอบหรอบ่วะ แค่น
โอเคครับ ยังไงจะอัปเดต
โอ้ย นำก่อน
ทุกวันนะครับ สวัสดีครับ